ก็สวัสดีครับ คือวันนี้ ผมจะมา เล่น แบบ ผมมีแบบ unit ที่เป็น Speakerman ส่วนเพื่อนผมก็มีเป็น Cameraman ก็ เดี๋ยวผมบอกให้เพื่อนผม follow ให้เพื่อนตามมานะ เอ้ยตามมา เนี่ยผมจะมีอัปเกรด Titan Speakerman Large Speakerman Perky Speakerman Helicopter Speaker แล้วก็ Speakerman ขับรถ เราจะไปตะลุยโหมด Nightmare นะครับ มาที่ทะเล มีคนมาด้วยมันช่างไป แล้วก็ คลิปนี้แบบมาบังเอิญอะคือบังเอิญ จะลุยโหมด Nightmare หรือว่า Nightmare เราจะมาตะลุยโหมด Nightmare ตัวส้วมเยอะเรา โอ้โห มีความคิดที่แย่มากๆตะลุยโหมด Nightmare นี่คืออัปเกรด Titan Speakerman Large ทำไมผมไม่วาง Large Speakerman อ่ะ Speakerman เรียบร้อยเพื่อนผมวางคิริโตะ เพื่อนผมเป็น Cameraman หมดเลยนะ เป็น Speakerman เพราะว่าผมไม่มีอัปเกรด Titan Cameraman ต้องหามุม Large Speakerman ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วเมื่อคลิปเก่าๆนะ มันคือตัวเดียวกันนั่นแหละผมไม่ขายหรอกเพราะว่ามันเยอะมาก เนี่ย Large Speakerman เหมือนกันนะ แล้วก็ตัวขับรถโกโก้ ก็คือเราบอกเพื่อนนะว่าเราทำวิดีโออยู่ แล้วก็เป็นอะไรที่ no Why ทำไมล่ะ I don't care ฉันไม่สนว่าเพื่อนจะมองยังไงแต่ว่าที่มันไม่ทำอยู่นะ อะไร เพื่อนผมก็เป็นยูทูบเบอร์นะ ผู้ติดตาม 9,000 กว่าคนผมมีที่ 700 กว่าคน ก็ ตัวที่ Speakerman เพราะว่า ผมวางไปที่ Speakerman แล้วก็รออัปเกรดนะครับ อัปเกรดหมอนี่ก่อน ตัวที่ Speakerman ตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะ คือผมเก็บเอาไว้ไง เออผมลืมเลยนะ แล้วก็ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แล้ว เสี่ยง นี่นี่นี่ผมจะทำเหมือนคลิปก่อนนะ คลิปเก่าๆเลยวางเป็นการ์ด เรารอเงินอัปเกรดไม่มีเงินอัปเกรด อันนี้ Titan Speakerman ผมเอาไปแลกกับกิจนะ แต่เหมือนผมโดนบิดยังไงก็ไม่รู้เพราะผมเอาดีเจผมไปด้วยผมไม่ เหมือนคนเราจะกากเกินเราต้องเก็บเงิน1,000 กว่าบาทเพื่อ วางอัปเกรด Titan Speakerman เอ้าหรือว่าเฮลิคอปเตอร์เลย นอนเฮลิคอปเตอร์ นอน ไม่ไม่ไม่ ไม่นี่มันแย่ว่าบูมโอ้เพื่อนเรา laser car มาด้วยเยี่ยม แต่แบบพวก Speakerman มันไม่ค่อยมี legendary ไง โอ้เยี่ยม เฮ้ยสงสัยโหมดได้แม่มันยากเกิน เราต้องเปลี่ยนเป็นโหมดแบบ medium อะนะ medium hard ไม่น่าไหวอะ medium ก็ได้ เหมือนเพื่อนบอกคนในคนละเซิร์ฟนะ ครับ สุ่มเผื่อได้ ก่อน มีเป็นล้านตัวแล้วอะทำไมไม่เอาตัวใหม่ๆมาให้ แล้วบอกไปผมจะทำคลิปที่เล่นกับทีวีนะ นี่ใช่ผมมีด้วย ถ้าใครอยากชนะอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเป็นกิฟต์ไปให้นะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าอยากได้ไหม นะครับยังไม่ได้วางอัปเกรดทางด้าน Speakerman เลย เดี๋ยวผมไปรับ quest เดี๋ยวนะ รับ quest ตรงนี้ เทีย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  นี่แล้วเนี่ยผมปิดเป็นเพื่อนนะนี่ครับ Y12 คนนี้เอ้ยอยากได้อันนี้ดีเจ แรกกับอะไรนะ อ้าวดีเจแรกหีบเลย ไม่รู้ Trading New Godly เอ้ยอยากได้เอ้ยอยากได้อยากได้ เดี๋ยวเอาปีเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ถ้าใครอยากได้ไอ้เจ้า เขาเรียกว่าอะไร ไอ้เนี้ย ถ้าใครอยากได้ Santa Crate ก็คอมเมนต์ username มาได้แล้วผมจะส่งเป็นกิฟต์ให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ